พอจะเป็นจะได้ดู Welcome to my channel โอเค นี่ทุกคนก็อยู่กับผมเหมือนเดิมดิ Channel ซึ่งตอนนี้ทุกคนสิ่งที่คุณเห็นก็ เกม Pressure แนว roleplay นะ ว่าตรงว่าทุกคนน่าจะโอเคแหละ ทุกคนไม่เห็นเลยเนาะไอ้ที่มันลอยอยู่นั่น นี่คือวอลเดอร์คือโมเดลมันก็ไม่ค่อยสวยแต่เขาทำไม่ได้ก็คือแม่งอะตึงจัด เฮ้ย รังแกเซบาสเตียนเนี่ยพอมีคนจะแปลร่างเซบาสเตียนเซิร์ฟแบบเนี่ยมันต้องมีเซบาสเตียนตัวใดตัวหนึ่งออกมาเนี่ยเห็นไหม แบบเหมือนแบบวิญญาณหลุดร่างอ่ะ ยิงอัดหน้า ล็อบบี้ก็ลักษณะห้องล็อบบี้เหมือนกัน โอ้ ชื่อเท่แต่เซบาสเตียนตัวนี้มันน่าจะแบบพิการนะ โอเคหายแล้ว เกมนี้พอไปร่างเซบาสเตียนมันจะติ่งบั๊กหน่อยนึงนะ นี่ไง นี่ไงนี่อย่ายิงหน้ายิงหน้ายิงหน้าแม่งเลย ที่จริงเซบาสเตียนก็มาห้อง Generation Room ก็คือห้องแบบ random อะ จริงก็แต่มาแล้ว ห้อง แต่ห้องนี้จะดูเงียบเหงามากเลยแม่งไม่มีใครแทบเล่นเลย ห้องเสือไดนิ่งบอลเดี๋ยวค่อย ตัวอะไรวะน่ะ ไฟฉายเปิดได้น้อยจัง เอาไอ้หมึกมือนี่เนี่ย
อ่า
เอ้ย
ว่า
ออกมาหาเรื่องออกหาเรื่องออกหาเรื่อง
เออ มันก็อยู่ข้างบนหน่อยมั้ง
นี่
น่าจะไม่มีอะ
เดี๋ยวจะหาต้องเข้ามาดูโมเดล
กี่พันก็ไม่รู้ว่า2,000หรือเท่าไหร่แหละ
มันเดินก็ไปแล้วอีบักชิเบงนี่ นี่คือหน้าตาเด็กก็ที่เขาทำแบบไม่ให้มันติดลิขสิทธิ์
ไม่มีไม่ อะไรก็ขึ้นไป
หน้าตาก็จะประมาณแหละ แต่โมเดลไม่ค่อยสวยแต่ก็ทำได้ดีนะ
ไม่ลงอะมีอยู่จะขึ้นไปดูเลย
พิงกี้ ทำได้ดี
สำเร็จหรือสามเร็จอ่ะของสำเร็จเนี่ย
แล้วก็ไอ้ฟอกเกอร์มาเลย หน้าตาไอ้ฟอกเกอร์ก็จะอย่างเงี้ย หัวปลาตัวใดตัวหนึ่งแล้วค่อยรายประวัติแต่ละตัวก่อน ไอ้ตัวเนี้ยคือเร็วนะ เร็วที่สุดอะบางครั้งเร็วจนทะลุ map เลยอะ
เออเออเออเดี๋ยวจะโทรไปหากันเดี๋ยวโทรหา
คือหน้าตาเป็นแบบปลาไวเปอร์ฟิตมีฟันเนี่ยนี่มันเป็นเชสโมเกอร์
แล้ว
แล้วแม่งเร็วกว่าเพื่อนอีก นี่คือโมเดลของเชสโมเกอร์ผมชอบเชนอยู่แล้ว
เออพอเออเออ
มันดีโมเนี่ย
เออ เออเครื่องเร็วๆมีอ่ะ
คือหน้าตาก็จะ แบบนี้ไม่หน่อยนึงนะ
ไม่สามก็สี่
โอ้โหย
สำเร็จน่าจะได้ ก็สูงเดินไปหาเลย
เร็ว มา ทีนี้คือพอไปล่างเป็นไทเทเนียมล่างกดคือมันเร็วโคตรเลย เร็วโคตร
อืม
เร็วโคตร เอ็นั่น
ไม่มี
ทุบตู้ ทุบตู้อย่างบ้าคลั่งทุบตู้อย่างบ้าคลั่ง โอ้ยโว้ยโว้ยโว้ยปวดโว้ยปวดหัวโว้ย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 โอ้โอ้โอ้เงื้อปวด ไม่เหลือ แซ่บ แล้วก็ Z317 นั่นคือ Infestation มันจะต้องรับปีเฮ้ยคนดูไหมเนี่ยล่างมันถูกเชิญวิญญาณแล้วนะตอนนี้ โอเค โอเค Infestation ใจก่อนลูก พัดออไวแมท ก็หน้าตาเนี้ยดูดีนะ แต่พี่แกก็ทำนะ ยูเดต ยูเดต ชื่อเท่
ฟังวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้น เขาบอกเลยว่าเห็นว่ารถบัสคันนี้ วิ่งสายไปสายมาก่อนจะมีเสียง พูดกับวัตถุบางอย่าง แต่ไม่ได้ยินเสียงยางระเบิดหรือยางแตกเลย
ไอ้ก็ซ่อนตาซ่อน
จอดแล้วไฟก็ลุกพรึบขึ้นมา
ซ่อนไหน ซ่อนไหนลูก ก็จำได้ว่าหนูซ่อนได้เนี่ยซ่อนเนียนอยู่นะ แต่ไม่ค่อยได้ skill 2ตอนออกมาจากกำแพง skill 3ลองแล้วก็หนีไป แต่ปากมันก็ดูดีนะ นี่คือแบบฆ่าเรา ตูด โอ้โหแม่งอะ แม่งนั่นเลย แต่โมเดลทำดีนะ แต่มันดึงหน้าเราไป แล้วก็วอลทัสลามูนาเลียผมยังเล่นไม่ได้นะ ต้องโชว์ให้คนดู คือหน้าตาของวอลทัสลามูนาเลีย หน้าตาก็แบบนี้แหละ Invisible มาเจเลอร์ตูมเหมือน แล้วก็Z1.3เซบาสเตียนซึ่งผมจะไม่รีวิวให้ทุกคนดู Squiddo ก็ประมาณแหละ แล้วก็ยำ ดูเอ๋อมากเลย อะไรวะน่ะ เอาตัวต่อมาน่าจะเป็นพวกกูพีพอ เนี่ย เป็นไอเพนเตอร์ มันก็ดูชั่วมากเพนเตอร์ แล้วก็ไอ้กูพีพอที่ไม่น่าใช่คนดีมากเท่าไหร่ แต่เกมนี้ก็ทำโมเดลดีนะ แบบเปิดมาโดนตบเพียมึงดอก Flashbang
ใช่เลย คนนี้ร้องเพี้ยนแน่
แล้วตบ ทีนี้ เกมตึงๆแล้วก็ Imaginary Friend เพื่อนรักเรา แต่เบอร์หล่อนกวนอ่ะ หวัดดีที่จริงมันไม่มีนะ ที่จริงเกมเนี้ยที่จริงใน original มันไม่มีหมดแต่เกมนี้เขาทำได้สร้างสรรค์นะ ทำได้สร้างสรรค์เลยทีเดียว เอ้ย เอาลงมาก่อน Overday นะถ้าแต่คือเกมเขาทำไม่มีหมดแต่ในเกมจริงอะทำได้ไหม กดมาแล้วเนี่ยเรียกมาแล้วแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลยซ้ำ Imaginary Friend อะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกนี้ไปนะ ซึ่งเราก็จะไปเป็น Invisible Man ก่อน Invisible Man ไปดูห้องล็อบบี้ นี่เดี๋ยวผมจำได้ผมเคยเจอไอ้ตัวหนึ่งที่แบบหน้าอะไรสักอย่าง ไอ้ห้องนี้เอ้ยไม่เข้าไปได้ไม่เข้าได้ไม่เข้าได้ ไม่เข้าไปได้เว้ยมีปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายน้ำ โอ้ย เจอบนน้ำ อภิมิหารโคตร เอ้ย ขึ้นไม่ได้แล้วเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม ขึ้นเรือดำน้ำขึ้นเรือดำน้ำขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้อีกขึ้น เออ ขึ้นได้แล้ว ผมเชื่อตัวนี้เดินได้ทั่วเลย อันนี้คือ monster ตัวอื่น
โอนตังค์ให้ลูกเยอะที่สุดประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้มันก็หน้าตาก็จะ คือไม่เห็นคือเราไม่สามารถเห็นฟันพี่แกเปล่าๆได้นะ ถ้ากดไอ้โหมด3อ่ะ เห็นปากพี่แกเต็มที่เลย เอ้ย วิ่งไป เร็วเร็วเพื่อนรัก แต่ว่า Z432 ขีดหนึ่งมันจะเพิ่มมาทีหลังอ่ะ เดี๋ยวจะค่อยรอไปเล่นเป็นเสือห้องเสือ Learning Boss มีตัวอะไรอยู่บ้างน่ะ ห้องเสือ Learning Boss มันก็ไม่มีอะไรล่ะ มันแค่มีคนเล่นอ่ะ ให้เราสามารถช่วยซ่อมได้ ซ่อมนานหน่อยนึง ติ้งมาแล้วแค่นี้
น้อง
โอเค
ชาย9 ขวบที่สูญหายคือคุณราชันเนี่ยแกบอกนะบอกว่า
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยว
หลานอยู่ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
เอ้ย วิ่งแล้ววิ่งแบบมาราธอนเลย วิ่งไงทุกคน ไอตัวนี้คือพอมันตามจะวิ่งค้าง ถ้าเราตายคาที่สูงตัวเราเกลือ โอ้ย ขนาดมันคือมันตายแล้วก็แบบแค่นะ เอ้ยลองตายไปให้มันหมิ่น ลองตายแบบมันดูหมิ่น อันนี้หมิ่นพออย่าง หมิ่นมากเลยมั้ง เอ้ยตายคาบันไดดิมันจะตกมาได้ปะ ตก นี่ไง โอ้ย ก่อนตายร้องเลย สนุกละ
ที่กรีดยางต้องตื่นกลางคืนเนี้ยตีสามเนี่ยตีสามอ่ะตีสามตีสี่ขโมยยางไม่ขายบ้างวะ ไม่เคยครับ ไม่เคยเลย
ตายดิเนี่ยลองตายอย่างนี้ ตายอย่างนี้ โอ้ย ก่อนตายล้ม เซบาสเตียนอ่ะมันเกะกะมากเลย โอ้ย กูพีโพ อันมีท่าเดินนะโอ้ย กูพีโพขึ้นมาก่อน มองมือตัวเองด้วย เริ่มพายกันอยู่ไหมน่ะ โอเค และหน้าตาจริงๆของไอ้กูพีโพตอนนี้มันไม่ใส่หน้ากากสรุปหน้าตาเป็นไงบ้าง หน้าตาเป็นไงบ้างวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิ่งกว่าก้อนเนื้อเดินได้ ใครเอ้ยฟอกเอ้ยอะไร เอ้ย ตีกบ บาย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  เออ